สวัสดีครับ จากคอกช้างซาฟารีถนนกะตะน้อยนะครับ อยู่บนเขา กำลังจะลงไป ที่กะตะ ชมความงามบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ธรรมชาติสวยงาม ถนนรอบเกาะนะครับ หน้าฝนเขียวชอุ่ม ฟังเพลงช้าๆกันครับ เสือสองเล จะเป็น After Beach กับร้านอาหารบ้านชมวิวนะครับ บนเขา แล้วก็จะมีคาเฟ่ กับร้านอาหารเปิดใหม่จะมองเห็นวิวกะตะน้อยกะตะนะครับตอนนี้ ฟีล่า นี่เบเกอรี่คอตทาเนล่า นี่จะเป็นทางลงเขานะครับ นี่อยู่บนสันเขา ป่าตองท่าเรือฉลองเมืองภูเก็ตเลี้ยวขวามือนะครับ ซ้ายมือไปกะตะน้อย เราจะเลี้ยวขวานะครับ ไป นี่จะลงมาถนนโคกโตนดนะครับ โบ๊ทเฮาซ้ายมือนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงไปจะเป็นถนนโคกโตนดซอยโคกโตนดครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนกะตะนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นที่สำหรับจอดรถนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าจะเป็นแท็กซี่ตุ๊กๆป้ายเหลืองป้ายเขียวจะจอดเยอะมาก
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่ โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
ซ้ายมือจะเป็นโรงแรมคลับเมดนะครับ ดูถนนภูเก็ต ที่กะตะ การจอดรถนะครับ
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
โอโซ จะให้ดู นี่จะถึงสามแยกนะครับ ซ้ายมือจะลงหาดกะตะชายหาดกะตะ ตรงไปผมจะวันนี้จะพาชมชายหาดกะรนนะครับ ตาม EP หน้าครับ